สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมTORAนักสะสมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนทุกคนมาดูนี่ครับ ขนมไอโอร่านะครับ ซึ่งรุ่นนี้จะเป็น My Little Pony นะครับ ที่แถมฟรีพวงกุญแจกระจกนะครับ My Little Pony นะครับ มี 6 แบบให้สะสมนะครับทุกคนอันนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับ ประมาณนี้นะครับผม 6 แบบให้สะสมด้วยกันนะครับ วันนี้ผมก็ได้มา 3 กล่องด้วยกันนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่กล่องแรกเลยครับว่า ข้างในเป็นแบบไหนนะครับผม นี่ครับ แกะกันเลยครับผม นี่ครับ แกะกล่องแรกกันแล้วนะครับ ข้างในนะครับก็จะมีซองขนม1ซองนะครับ แล้วก็นี่ครับพวงกุญแจกระจก My Little Pony สุดน่ารักนะครับผมนี่ครับ My ตา Pony My ตา Pony ด้วยพลังแห่งมิตรภาพนี่นะครับนี่ครับเป็นแบบตัวอย่างเลยนะครับ ผมได้สีม่วงนี้นะครับมา น่ารักมากๆเลยครับ ใครที่เป็นแฟน My Little Pony นะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ต้องรีบไปหาสะสมกันนะครับผมเป็นข้างหลังก็เป็นกระจกแบบนี้นะครับ ต่อมาครับ เรามาดูกล่องที่2กันเลยนะครับผม เรามาดูกันครับว่าเราจะได้เป็นแบบไหนกันต่อนะครับ นี่ครับโอ้เห็นแล้วครับผม ออกมาเป็น นี่ครับ ซองขนม1ซองนะครับ แล้วก็เป็น ซ้ำนะครับผมสีม่วงเหมือนกันนะครับ แต่ก็น่ารักมากๆเลยนะครับผมม้าโพนี่ของเรานะครับ ต่อไปครับกล่องสุดท้ายครับกล่องที่3นะครับ เราจะได้เป็นแบบไหนนะครับ เรามาลุ้นกันครับ แกะแล้วนะครับผม เรามาลุ้นกันครับ ว่าจะได้เป็นแบบไหน ออกมาแล้วครับผม นี่ครับ ซองขนม1ซองครับ อันนี้เป็นสีฟ้านะครับ ทุกคนโอ้ยมี4ตัวเลยนะครับ Little Pony ม้าโพนี่สุดน่ารักของเรานะครับ นี่ครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมได้มา3อันครับ นี่ครับน่ารักมากๆเลยนะครับผม แล้วก็มาดูขนมกันครับอุ้ยขนมก็เป็นบิสกิตรสนมนะครับผม นี่ครับ ก็จะเป็นรูปม้าโพนี่แบบนี้เลยนะครับโอ้ยไม่กล้ากินเลยครับ น้องน่ารักมากเดี๋ยวชิมครับ หอมกลิ่นนมมากๆเลยนะครับทำเป็นรูปน้องโพนี่แบบนี้เลยนะครับผม นี่ครับบิสกิตรสนมนะครับผม น่ารักมากๆเลยนะครับ ใครที่ชื่นชอบ My Little Pony นะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ต้องรีบไปหาสะสมกันนะครับ สามารถหาซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขานะครับ นี่ครับขนมไอโอร่านะครับผม My Little Pony นะครับผม ฟรีพวงกุญแจกระจกมี 6 แบบให้สะสมนะครับ นี่ครับน่ารักมากๆเลยนะครับ น้องๆคุณหนูคนไหนที่ชอบนะครับ อย่าลืมไปหาสะสมกันนะครับ วันนี้ผมคงต้องขอลาทุกคนกันไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ